ลาบหมูดิบด้วยนี่ เนื้อดิบๆ อ่ะ ใส่พริกข้าวคั่วเรียบร้อยแล้ว ยังอีกเนี่ย
ซิมเลือด
ต้องซิมเลือดก่อนเนาะ ว่ามันเข้มหรือมันบ่เข้มแม่นบ่
นี่ก็ไปเข้มกินบ่ได้ ไปลาบเทาผมขึ้น
เพราะว่าเลือดบางหม่องก็สมเกลือมาเนาะ สมน้ำปลาเนาะ เพื่อที่จะบ่ให้มันจับก้อน ทดสอบสิ เข้มบ่
บ่ปรุง
ฮะ
บ่ได้ปรุง
บ่เข้มบ่ โอเค นี่ แต่เครื่องในเอาเฮ็ดสุกเนาะ โอ้ เลือดเป็นตอนเลย ใส่เบิดเลยบ่ หมดเลยครับ น้ำปลา บ่รู้ว่าน้ำปลากาหยังเนาะ เพราะว่าบ่มีโลโก้ อาการ <laughs> ที่พรสอีหยังเหรอ
กาหน่อไม้
เออ กาหน่อไม้นี่ได้ ใส่เบิดเลย วิธีทำเนาะ ชูรสจะใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว จัดไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
ชูรสติ เอ้า ให้มันแล้วไว้เนาะ ซักเลือดก่อนบ่
คล้ายๆ ลาบเลือดแปลงเป็ด
เลือดแปลงเป็ดอะแซ่บ ข้อยมัก เลือดแปลงแบ้ก็มัก
โอ้โห กินได้แบ้เลย
อยู่ลาวบ่
บ่ อยู่ไทย หัวแบ้หัวละ 40 บาท
อยู่ไส
อยู่ชล
ชลบุรี เขาขายแบ้พร้อมหมดเลย
ขาย มีฮอด มีเนื้อ มีหยังหมด
ชลบ่ เรียบร้อย ซิมมึงดู เอา ลืมใส่บี ใส่เบิดขวดโลด
น้อย ขมแล้วก็บ่แซ่บ
โอ้ย เบิดขวดยังแซ่บเลยคนนี้
เอาละละ ขมแฮงเลย ขมเนื้อหมู คือขมเนื้องัวเด้
ไม่ ถ้าเป็นข้อยก็ใส่เบิดขวดอีหลีนี่
บ่ ขมนั่น แต่บ่กินก็ได้ขั่ว
ชิมดู ขมบ่ บ่ขมใส่อีก
มักเผ็ดหรือบ่มักเผ็ด
เอา สโลว์เลยเด้อ อ้าว คือตักยาก
ตักยาก แต่ช้อนใหญ่เนาะ ขมแล้ว
ขมแล้ว น้ำปลาใส่อีกบ่ ต้องใส่เป็นตาหน่อไม้นี่ โอเค พอเลยบ่
บ่เผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดเอาพริกมาใส่อีก ใส่พริกอีกนิดนึงก็โอเคครับผม